สวัสดีจ้าน้องๆ วันนี้มาทำอะไรกันจ๊ะ
พวกเรามาทัศนศึกษากันค่ะ
พวกเรามาทัศนศึกษากันครับ
แล้วมาทัศนศึกษาเรื่องอะไรกันเอ่ย
โขนค่ะ
โขนครับ
อ๋อ แล้วพวกน้องรู้ไหมครับว่าโขนคืออะไร ฮ่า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 ถ้าน้องไม่รู้ งั้นเราไปชมกันเลยดีกว่า ไปเลย
พี่หนุมานมีชื่อเล่นไหมคะ
เอ๊ะพี่ก็ไม่มีชื่อเล่นด้วยสิ น้องๆช่วยกันคิดชื่อเล่นให้พี่หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ งั้นพวกหนูจะเรียกพี่ว่า พี่หนุละกัน
อ้าวจิ๊กเจี๊ยก อ้าว นี่ไงกรมศิลปากร พวกน้องๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วครับ
เด็กๆ ห้องนี้นะจ๊ะ จะเป็นห้องที่ทำให้เรารู้ว่าโขนคืออะไร และเกิดมาได้อย่างไร
เย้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 
อย่ากระพริบตาเชียวนะ เดี๋ยวพี่จะทำอะไรให้ดู ถ้าพร้อมกันแล้ว พี่หนุจะพาน้องๆ ย้อนเวลากลับไปดูกันสิ ว่าโขนกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร โขนถือกำเนิดมาจากการละเล่น3อย่าง คือ การแสดงชักนาคดึกดำบรรพ์ โดยหยิบนำจุดเด่นของเครื่องแต่งกายมา ส่วนหนังใหญ่จะนำเอาบทละคร และการเล่นกระบี่กระบองจะนำวิชาการต่อสู้มา น้องๆรู้กันแล้วใช่ไหมว่าโขนกำเนิดมาจากอะไร
รู้แล้วค่ะ
รู้แล้วครับ
ไหนลองบอกพี่มาสิว่าเกิดมาจากอะไรบ้าง
ผมทราบครับ เกิดมาจากสามอย่างคือ การเล่นชักนาคดึกดำบรรพ์ การเล่นกระบี่กระบอง และการเชือดหนังใหญ่ครับ
ว้าว เก่งมากเลย เพื่อนๆปรบมือให้หน่อยแล้ว แล้วใครรู้บ้างครับว่าโขนหยิบนำจุดเด่นของการละเล่นแต่ละอย่างมาอย่างไร
หนูรู้ค่ะพี่หนุ โขนเอากระบวนท่าการต่อสู้มาจากกระบี่กระบอง เอาบทละครมาจากหนังใหญ่ และเอาเครื่องแต่งกายมาจากชักนาคดึกดำบรรพ์ค่ะ
โอ้โห น้องๆเก่งจังเลย งั้นเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปเที่ยวชมโขนแต่ละประเภทดีไหม ใครอยากดูบ้าง
หนูค่ะ
ผมครับ
ปะไปกันเลยจิ๊กเจี๊ยกโขนกลางแปลง เป็นการแสดงโขนบนพื้นดินกลางสนามหญ้า ไม่ต้องปลูกโรงให้แสดงใช้ฉากธรรมชาติ มีกำเนิดมาตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ในสมัยปัจจุบันนี้ได้นำเอาศิลปะการแสดงโขนโรงในที่มีการขับร้องและการจัดระบำฟ้อนเข้าไปในการแสดงโขนกลางแปลง ทำให้ศิลปะการแสดงโขนกลางแปลงเป็นแบบเดียวกับโขนโรงใน เพียงแต่สถานที่จัดแสดงเท่านั้นที่ผิดกัน คือโขนโรงในแสดงบนเวที ส่วนโขนกลางแปลงแสดงกลางสนามหญ้า โขนโรงในนำเอาการแสดงโขนกับละครในเข้าผสมกัน การแสดงก็มีทั้งออกท่ารำ ท่าเต้น มีพากย์และเจรจาตามแบบโขน กับนำเพลงขับร้องและเพลงประกอบกิริยาอาการของดนตรีแบบละครใน และมีระบำรำฟ้อนเข้าด้วยกัน โขนได้รับการทำนุบำรุงและปรับปรุงบทบาทท่าทาง ตลอดจนเพลงขับร้องและดนตรีให้ประณีต โขนโรงนอกหรือโขนนั่งราว จัดแสดงบนโรง ไม่มีเตียงสำหรับตัวนายโรงนั่ง มีราวพาดตามส่วนยาวของโรงตรงหน้าฉากออกมา มีช่องทางให้ผู้แสดงเดินได้รอบราว ตัวโรงมักมีหลังคา เมื่อโขนแสดงบทบาทของตนเองแล้ว ไปนั่งประจำที่บนราว ไม่มีขับร้อง มีแต่พากย์กับเจรจา ปี่พาทย์ก็บรรเลงเพลงหน้า โขนฉาก เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยมีผู้คิดสร้างฉากประกอบการแสดงโขนบนเวทีขึ้น และผู้แรกเริ่มดำริทำ คือ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ วิธีเล่นวิธีแสดง ก็แบ่งฉากเล่นแบบเดียวกับละครดึกดำบรรพ์ แต่วิธีแสดงเป็นแบบโขนโรงใน มีการขับร้อง มีกระบวนการรำ มีท่าเต้น มีหน้าพากย์ ตามแบบละครโรงในและโขนโรงใน โขนหน้าจอ เป็นการแสดงโขนที่แสดงอยู่บนเวทีหน้าจอผ้าสีขาว ซึ่งแต่เดิมเป็นจอสำหรับแสดงหนังใหญ่ ต่อมามีการแสดงโขนสลับกับการแสดงหนังใหญ่ในบางตอน และในที่สุดก็เป็นการแสดงโขนเพียงอย่างเดียว จอผ้าสีขาวที่เคยแสดงในหนังใหญ่ ก็ยังอยู่ในลักษณะเช่นเดิม เพียงแต่เจาะช่องทั้งสองทำเป็นประตูสำหรับตัวโขนเข้าออก เมื่อกี้เราก็ได้ไปดูประเภทของโขนกันแล้ว ต่อมาเรามาพูดถึงบทละครโขนกันดีกว่า
ละครโขนกับโขนเหมือนกันไหมคะ
ละครโขนกับโขนเหมือนกันไหมครับ
ฮ่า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 เป็นคำถามที่ดีมาก แต่ตอนนี้พี่ยังตัวเล็กเป็นเด็กอยู่เลย พี่คงตอบอะไรไม่ได้หรอก
เอ๊ะงั้นจะทำยังไงดีนะ โห
โห
พี่หนุมานตัวโตขึ้นแล้วอ่ะ
พี่หนุมานตัวโตขึ้นแล้วอ่ะ
เอาละ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะครับว่า โขนกับละครโขนต่างกันอย่างไร ละครโขนมาจากละครใน ซึ่งแสดงเพียง3เรื่องเท่านั้น คือ รามเกียรติ์ อุณรุท และอิเหนา ส่วนสาเหตุว่าทำไมถึงหยิบนำเรื่องรามเกียรติ์มาแสดงเป็นโขนเพียงเรื่องเดียวเท่านั้น เป็นเพราะโขนเป็นนาฏกรรมที่ผสมละครใน และโขนต้องอาศัยเรื่องรบเป็นหลัก ฉะนั้นเรื่องที่เหมาะสมสำหรับนำมาแสดง คงไม่มีเรื่องใดใน3เรื่องนี้ ที่จะเหมาะสมเท่ากับเรื่องรามเกียรติ์อีกแล้ว
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
วันนี้พี่ก็ได้นำเอาจิตรกรรมฝาผนังของวัดพระแก้ว มาให้น้องๆดูด้วยนะ
รั้นถึงกองทัพ พลับพลา
วันนี้เราได้พาเพื่อนๆนักแสดงมาด้วย ไปพบกันเลย
เจ๊เอ๋สวัสดีจ้าทศกัณฐ์นะจ๊ะ ไม่ใช่ทศพลหิมพานต์
ลามาแล้ว วันนี้สีดาไม่ว่าง ติดงานอีเวนต์อยู่ที่กรุงลงกา เลยมาไม่ทันจ้า แต่อย่าเสียใจไป ถึงจะมีแค่ราม แต่รับรองหล่อไม่แพ้ศรรามนะจ๊ะ
อ๊ะอ๊ะ สวัสดีจ้ะ รัก รักทุกคนนะจ๊ะ
ส่วนพี่หนุมึน
เอ้ย
หนุมน
เอ้ย
หนุแมน
เอ้ย
หนุมาน
เอ้ย ถูกแล้ว
ต่อไปเราจะมาสาธิตลักษณะบทโขนต่างๆกัน พากย์เมืองหรือพากย์พลับพลา คือบทตัวเอก เช่น พี่ทศหรือพี่ราม ประทับในปราสาทหรือพลับพลา
ทศเสียนราชา แสนสมนัต จึงมีพระราชดำรัสตรัสเอาใจ นางเบญญากาย หากว่าเสร็จศึกสมอารมณ์หมายดังความคิดของปีตุลา
พากย์รถ เป็นบทชมพาหนะและกระบวนทัพ ไม่ว่าจะเป็นรถ ม้า ช้าง หรืออื่นใดก็ได้ ตลอดจนชมไพร่พลด้วย
ครั้นถึงสุรการเอ๋ยสิง คอน
จึงให้หยุดเอ่ยพลนิกรเอ่ยน้อยใหญ่เอ่ย
ตรัสสั่งเสนา เอ๋ยผู้ร่วมใจ
ให้ปลูกเอ่ยโรงราชเอ่ย
พากย์โอ้ เป็นบทโศกเศร้ารำพัน คร่ำครวญ ซึ่งตอนต้นเป็นพากย์ แต่ตอนท้ายเป็นทำนองร้องเพลงโอ้ปี่ ให้ปี่พากย์รับ
ว่าดี มีความคิด ญาติมิตร จะได้พึ่ง
พากย์ชมดง เป็นบทตอนชมป่าเขาลำเนาไพร ทำนองตอนต้นเป็นทำนองร้อง เพลงชมดงในตอนท้ายเป็นทำนองพากย์ธรรมดา
ถึงสะหนึ่ง น้ำใส เอิงเอยใหญ่กว้างเอิงเอยมีบัวใหญ่ในกลางเอิง เอยสะสี ประกอบกอโกมล เอิงเอยจงกลนีเอิงเอย ขุนกระบี่ยืนพินิจเอิง เอยพิสดู
หนุมานชาญศักดา เขาต่อยุทธกับลิงเล็ก เอ๊ะ เจ้านี้ฤทธิ์ชัยชัวราวกับตัวเป็นเหล็ก แสนคงทน แต่ฟาดฟันเป็นลายโหนหาตายไหม กลับพัดล้อลอให้ไหลอยู่ไปมา มีฤทธิ์มากกว่ายักษ์สาเป็นลายเท่า ทั้งรูปกายก็คล้ายกับตัวเราเป็นหนักหนา เกลือกจะเป็นเผ่าพงษาใช่ผู้อื่น ดำริแล้วจึงหยุดยืนไม่ราวี
พากย์บรรยาย เป็นบทขยายความเป็นมา ความเป็นไป หรือพากย์รำพึงรำพันใดๆ เช่น พากย์บรรยายตำนานรัตนธนู
แล้วรำลึกได้ถึงว่าที่พระเชษฐา ที่สำทับกำชับกำชาไว้มันคง จึงร้องสั่งพ้นจตุรงค์รีบคนศิลา เร่งระดมทมปากคู่หา ไว้ทันใด
พากย์เบ็ดเตล็ด เป็นบทที่ใช้ในโอกาสทั่วๆ ไป เป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่เข้าประเภทใด
ไม่ราบอสุราพยามาร
ครั้นเตรียมการพร้อมสับเสร็จ จึงเสด็จยุระยาตนาดก้อนไกล งามดังดวงสุริชัยเยี่ยมอุทัย พระหัตถ์เธอนั้นใส จับกล่อง ปัทมราช อันมีรัศมีโอภาสประภัสสร แล้วบทจรเข้าสู่พิธีการอันโอลา
ว้าว เพราะจังเลยค่ะ
บทพากย์ก็รู้กันไปหมดแล้วนะครับ และเดี๋ยวพี่หนุกับพี่รามจะแสดงบทเจรจาให้ดูในฉากพลับพลาพระรามเชิงเขาแก้วมรกต แล้วกราบทูลว่าโปรดเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าจะอาสา เนรมิตกายอมพลับพลาไว้อีกชั้น จะได้เป็นเครื่องป้องกันให้มั่นคง ควรไม่ควรสุดแต่พระองค์จะทรงพระกรุณา
พระรามราชาฟังมธุรพจน์กล่าวขาน พระภูบาลจึงตรัสตอบขอบใจสุครีพ หนุมานเจ้าจงรีบไปดำเนินการ เพื่อป้องกันขุนมารอสุรี
สองขุนกระบี่รับพระราชโองการใส่เกล้า คลานคล้อยออกจากที่เฝ้า องคุบดีรีบมาจัดเหล่ากระบี่ตามพระราชบัญชา ต่อมาเป็นบทร้องนะครับ จะไพเราะแค่ไหนไปชมกันเลย จิ๊กจิ๊ก
ครั้นถึงที่ประจันบาน ประจันบานรานรอนเห็นว่านอนนับแสนเอ่ยแน่นหนา กับทั้งองค์เอ่ยพระลักษณ์ พระลักษณ์ศักดายืนรถรัตนา อยู่กลางพลเอ่ย
ทำไมพี่หนุมานมีชฎาด้วยคะ
นี่เป็นร่างของพี่ที่ตอนทำศึกกับพระรามเสร็จ แล้วได้ยศ ได้ตำแหน่งมาเพิ่มนะครับ เป็นยังไง เท่ไหมเด็กๆ
เท่มาก ๆ เลยค่ะ
บทต่อไปพิธีไหว้ครูและความเชื่อ มีน้องๆคนไหนอยากเข้าไปชมพิธีไหว้ครูกับพี่บ้างหรือเปล่า
หนูค่ะ
ผมครับ
ทำไมนายถึงใส่กางเกงแดงล่ะ
เพราะเขาถือกันว่าผู้ที่ไม่ได้แต่งตัวเข้าร่วมการแสดงจะเดินผ่านเวทีไม่ได้ แม้แต่ผู้จะช่วยทำงานบนเวทีในสายตาประชาชน เช่น ยกเตียง หรือเก็บลูกศรอื่นๆ เขาจะต้องแต่งกายอย่างผู้แสดงเป็นตัวเสนาโขนละครนะ นี่เด็กๆรู้ไหมครับว่าพิธีไหว้ครูโขนประกอบด้วยส่วนสำคัญ 4 ส่วน คือ ครูผู้กระทำพิธีไหว้ครู ศีรษะโขน เครื่องสังเวย เครื่องเซ่น เครื่องกระยาบวช เครื่องบูชา และปี่พาทย์เครื่องใหญ่ หรือปี่พาทย์เครื่องคู่ ส่วนความเชื่อที่เกี่ยวกับพิธีครอบครู ครูจะต้องทำพิธีครอบให้กับศิษย์ หากยังไม่ผ่านพิธีครอบก็จะไม่สามารถออกแสดงได้ ในพิธีครอบครูจะนำหัวโขนหน้าพระภรตฤาษี หน้าพระพิราพ และเทิดมโนรา ครอบให้กับศิษย์ หากแสดงอาการลบหลู่หรือไม่เชื่อ อาจเป็นบ้าหรือเสียสติได้นะ เป็นไงกันบ้างครับ วันนี้สนุกกันไหม ได้ความรู้กันเยอะหรือเปล่า
สนุกค่ะ
สนุกครับ โอเค งั้นเรากลับกันดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แก่นแท้ของรามเกียรติ์คือเรื่องของธรรมะที่สามารถเอาชนะกิเลสและความโลภโมโทสันทั้งมวล